สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 13 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 นิวคาสเซิลกับสเปอร์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคป นิวคาสเซิลกับสเปอร์ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันกันตอน 6:30 น.สเปอร์ทีมเยือนบุกต่อปอปา-5 นิวคาสเซิลกับสเปอร์ จะว่าไปแล้วก็ถือว่าเป็น2ทีมที่มีขนาดใหญ่ยังไงดีอ่ะ จะบอกว่ามันก็เป็นทีมที่มีตัวผู้เล่นดีๆในทีมเยอะแยะทั้งคู่นะ สเปอร์ก็หลากหลาย นิวคาสเซิลก็หลากหลาย เพียงแต่ตอนนี้ในตารางลีก นิวคาสเซิลลุ้นอะไรอยู่ สเปอร์ลุ้นอะไรอยู่ ผลงาน 5 เกมหลังสุดของนิวเป็นยังไง ของสเปอร์เป็นยังไง การลงทุน การเจอกัน ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย เดี๋ยวบอลโอเคจะสาธยายให้ท่านได้รับทราบ ช่วยประกอบการตัดสินใจรู้ไว้ใช่ว่าเตะบาแบกหาม บทสรุปสุดท้ายบอลโอเคจะเลือกตามทีมไหน จะว่านบอลรองหรือทีมยืนบอลต่อ เพื่อนๆจะตามบอลโอเคไหมหรือจะสวนก็แล้วแต่ เริ่มต้นกันที่ตารางลีกก่อนเลย ในตารางลีกนิวคาสเซิลคือทีมอันดับที่ 8 ของตารางมีอยู่ 47 คะแนน ณ นาทีนี้ นิวคาสเซิลยังคงต้องลุ้นเรื่องของขยับอันดับ 47 ถ้าจะขยับอันดับก็สามารถแซงแมนยูได้ แซงแมนยูได้เพราะแมนยูมี 49 ถามว่าอยู่ในตำแหน่งของแมนยูได้อะไร ก็อาจจะได้อะไรเนี่ย ได้ยูโรป้าเหรอ หรือไม่ก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกประมาณนั้นนะเบื้องต้นนะเบื้องต้น เพราะว่าขึ้นไปเหนือแมนยูเนี่ยมันเป็นแอสตันวิลล่าแล้วอะและแอสตันวิลล่ามี 60อะต่างกันต้อง 11 คะแนนจากแมนยูอะโอ้โห แล้วเป็นแอสตันวิลล่าเนี่ยเขาลุ้นนี่อยู่ เขาลุ้นอันดับที่ 4 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับสเปอร์อยู่ นะครับเพราะนั้นสเปอร์คือทีมอันดับที่4นะมีอยู่60คะแนน เท่ากับแอสตันวิลล่าคืออันนี้สเปอร์ชัดเจนมาก แย่งกับแอสตันวิลล่านี่แหละไม่มีใคร มาแจมแล้ว มั่นใจเลยไม่มีใครมาแจมแย่งอันดับที่4ไม่สเปอร์ก็แอสตันวิลล่านี่แหละ2ทีมเนี่ยจะได้ไป แต่จะได้ตำแหน่งอันดับที่4ไป นะส่วนนิวก็เต็มที่อันดับที่6เนี่ย6 7 8ประมาณนี้แหละอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ นี่คือในตารางลีกครับหมายความว่าอันดับที่8เจอกันอันดับที่6อันดับที่8เจออันดับที่4นะ ส่วนแรงจูงใจในการเล่นก็คงจะมีพอกันแหละเพราะอย่างน้อยนิวคาสเซิลอาจจะไม่ได้ลุ้น ใหญ่โตมโหฬารเหมือนสเปอร์แต่ก็เป็นการลงเล่นในบ้าน ส่วนสเปอร์น่ะแน่นอน ลุ้นเบียดกับแอสตันวิลล่าอยู่ นะครับใครชนะก็ได้เปรียบก่อนแหละ ผลงาน5เกมหลังสุดของนิวคาสเซิล ชนะ2เสมอ1แพ้2ก็ถือว่ามาดีใน3เกมหลังก่อนนั้นอ่อนแพ้แมนซีอ่อนแพ้เชลซี มาดี3เกมหลังคือชนะเวสต์แฮมเสมอเอเวอร์ตันแล้วก็บุกไปชนะฟูแล่ม ในภาพรวมของรูปเกมของนิวคาสเซิลก็ยังขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอน บางเกมก็เล่นดี บางเกมเล่นดีครึ่งแรกครึ่งหลังแย่ เกมรุกบางเกมคม เกมรับบางเกมเหนียวบางเกมก็ไม่เหนียว คือ มันขึ้นขึ้นลงลงจริงๆสำหรับนิวคาสเซิลนะ ก็ไม่แปลกเลยครับที่ตอนนี้จะอยู่อันดับที่8นะ แต่โดยรวมอย่างน้อย3เกมหลังก็ไม่แพ้ใครนะ มีความมั่นใจกันพอสมควรแหละ และจากผลงานเนี่ยชนะ2 เสมอ 1แพ้2เนี่ย การลงทุนยังคงขาดทุนนะ กำไรแค่2เกม ขาดทุนไป2เกมครึ่งหักล้มกบหนี้แล้วยืนแดนลบ นะตามนิวคาสเซิลในภาพรวมช่วงหลังยืนแดนลบ ส่วนสเปอร์ นะที่กำลังลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันดับที่4กับทางแอสตันวิลล่าอยู่ ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1ก็ถือว่าดูดี สมเหตุสมผล กับที่ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ และตอนนี้อย่างน้อยที่สุดพวกเขาก็ครอบครองอันดับที่4อยู่ในมือ ที่เหลือก็คือพยายาม ตั้งหน้าตั้งตาทำผลงานให้ดีสม่ำเสมอ แต่เป็นที่น่าแปลกใจครับ ในการที่สเปอร์ชนะ3เสมอ1แพ้1ซึ่งผลงานมาดูดีนะ แต่การลงทุนขาดทุน ยืนแดนลบไม่ต่างจากนิวคาสเซิล กำไร2เกมขาดทุน3เกม ยืนแดนลบเต็มๆเพราะนั้นในภาพรวมของผลงานเนี่ย นิวคาสเซิลก็ไม่ดีขึ้นใน3เกมหลังแต่การลงทุนยังคงเจ๊งกระหมง พูดอย่างนี้แล้วกัน ส่วนสเปอร์ ก็มาดีมากขึ้นใน3เกมหลังเหมือนกันแต่ว่าการลงทุนก็เจ๊งกระหมง จะเห็นว่าใน3เกมหลังเนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยชนะ2-1เหมือนกันเลย วันนี้มาเลยดูสูสีราคาปอปา-5ก็อาจจะยกให้สเปอร์ในฐานะที่ทีมอันดับ และคะแนนในตารางมาดูดีกว่าแล้วก็ลุ้นเป้าหมายที่ใหญ่กว่า อย่างไรก็ตามการเจอกัน5ครั้งหลังสุดสเปอร์ชนะ3ครั้ง นิวคาสเซิลชนะ2ครั้ง ก็ไม่ได้แตกต่างกันสูสี เพราะนั้นด้วยข้อมูลพื้นฐานครับไม่ว่าจะเป็นอันดับและคะแนน ผลงาน5เกมหลังสุดของทั้งคู่การลงทุนการทำกำไรการเจอกันมีความสูสีก้ำกึ่งกันอยู่นะเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆว่าไง ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ ไม่ต้องรีบครับเพราะเราต้องดู พูกับแฮนดิแคปประกอบไปด้วย พูกับแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายคู่นิวคาสเซิลกับสเปอร์ครับผ่านราคาพู เจ้าเลือกอยู่กับสเปอร์ทีมเยือนปรับราคาลดลงหมดเลย5รายครบถ้วน ช่องเสมอไม่กลัวด้วยนะปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายครบถ้วน ช่องบ้านขึ้น3ลง1ไม่ขยับ1เพราะนั้นหลักๆอยู่ที่สเปอร์ แฮนดิแคปเป็นราคาสเปอร์บุกมาต่อนอกบ้านปอปลาลบ5เป็นบอลนอกบ้านมาต่อในบ้าน และเจ้าก็ยังคงเลือกทีมเยือนสเปอร์ เป็นเสียงข้างมาก4-1เชื่อว่าสเปอร์มีโอกาสกินแฮนดิแคปปอปลาลบ5นี้ได้สำเร็จ และ4-1ก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีม เจ้าบ้านบอลรอง เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ ต่างเลือกที่จะเชื่อใจสเปอร์ ในเมื่อพูกับแฮนดิแคปเชื่อใจสเปอร์ไปบวกกับข้อมูลพื้นฐาน ที่สเปอร์ผลงานก็ถือว่าโอเค นะ การเจอกันก็ไม่ได้ด้อยกว่า เพราะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหากับราคาปอปลาถือว่า น่าลงทุนน่าลงทุน ฉะนั้นแล้วครับมอนโอเคจึงตัดสินใจเลือกเกมคู่นี้ วางใส่ต่อสเปอร์ครับ วางใส่ต่อสเปอร์ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ นะกดสเปอร์ตั้งแต่หัววันเลย 6:30 น ส่วนที่เหลือใครยังไม่ได้ฟัง EP 2 ถึง EP 5 ก็รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ